320d M Sport G20 ต้องยอมรับเลยว่าเป็นซีรีส์ 3 ที่หล่อมาก ๆ คันนี้ใหม่มากปี 21 วิ่ง 30,000 ได้ BSI ยาว ๆ จนถึงปี 2569 Screen Experience คือเต็มมากค่ะ ตั้งแต่ชุดมาตรวัดใหม่ที่เป็น Full Digital นะคะ Live Cockpit ด้านบนยังมี Head Up Display 1 จอ และจอกลางแบบสัมผัสจอใหญ่อีก 1 จอแบบอลังอลังเลยทุกคน กับ trim ภายในรุ่นใหม่ที่เป็นลาย Mesh Effect และความใหม่ของ 30,000 กิโล สวัสดีค่ะแฟนเพจ Benz Motor Mall ที่รักมาก ๆ ทุก ๆ คนเลยนะคะ พบกับหนิงเน่งธีดาหวังนำรงเวช CEO ของ Benz Motor Mall และก่อนที่จะเน่งจะเจาะลึก 320d M Sport G20 โฉมปัจจุบันก่อน LCI คันนี้เนี่ย ก็ต้องขอขอบพระคุณงาม ๆ นะคะ กับลูกค้าทุกท่านที่จองกันไปรัว ๆ ตั้งแต่ E250 Coupe Sport Plus Limited Edition และ Alphard นะคะ ที่จองกันไปรัว ๆ ในช่วงวัน 2 วันนี้เลย เพราะฉะนั้นใครเล็งคันไหนอยู่ ต้องรีบแล้วนะคะ ทักแอดมินของเรามาได้เลยค่ะ และคันนี้ที่เข้าใหม่ประจำวันนี้บอกเลยว่าต้องฮอตแน่นอนค่ะ เพราะ 320d M Sport โฉม G20 คันนี้เนี่ย เป็นเวอร์ชั่นที่ออปชั่นคืออย่างเต็มอย่างท็อป และคันนี้นี่คือปีใหม่มากนะคะ 2021 ไม่ใช่พวกปี 20 หรือว่าแบบตัวแรก ๆ ปี 19 นะคะ แต่เป็นปีที่ใหม่มากคือ 21 แล้วยังวิ่งมาแค่ 30,000 กิโล เพราะฉะนั้น BSI ของเขาเนี่ยจะยาวมากเลยจนถึงปี 2569 หรือ 2026 นั่นเอง จะน่าใช้อย่างไร มาชมรีวิวกันแบบเต็ม ๆ เลยค่ะ BMW 320d M Sport เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ก่อนอื่นขอพูดถึงภายนอกก่อนเลยนะคะ ต้องยอมรับเลยว่า G20 เนี่ยเป็นซีรีส์ 3 ที่หล่อมากเวอร์ทุกคน เขามาพร้อมกับชุดแต่ง M Aerodynamics นะคะ ที่หล่อจริงๆ detail ของความเป็นชุดแต่ง M Aerodynamics ณจุดนี้คือหล่อมากเข้ากันเป็นอย่างดีมากๆกับไฟหน้านะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์นะคะของตัว G20 รวมทั้งหน้ากระจังไตคู่ที่มีความใหญ่ มีการขยายตัวขอบโครเมียมที่ใหญ่ นอกจากนี้ในเรื่องของตัวถังเนี่ย G20 ก็ยังเป็นซีรีส์ 3 ที่ใหญ่ที่สุดที่เคยสร้างมาอีกด้วยนะคะ ล้อแม็ก M Sport สุดเท่ลาย Double Spoke นะคะ มีโลโก้ M ติดอยู่แบบเท่ๆนะคะ เข้ากันเป็นอย่างดีกับแบชตัว M ที่อยู่ทางด้านข้างตัวรถนะคะ มองเลยมานิดนึงเราก็จะเห็นตัว High Gloss Black นะคะ ที่เป็นคิ้วกระจกนะคะ ตัดกับ body ตัวรถสีขาวได้อย่างลงตัวมาก คือแบบรถสีขาวตัดตัวคิ้วที่เป็นสีดำ High Gloss Black นี่คือหล่อคือคมแบบสุดๆ เปิดฝาท้ายขึ้นมานะคะ แบบไฟฟ้าหรูๆ เลิศๆนะคะ ใส่ของได้เยอะแบบอลังการปิดง่ายๆ ไฟฟ้า ชุดแต่ง M Aerodynamic ด้านหลัง พร้อมปลายท่อ M Sport คือยังหล่อค่ะทุกคน ภายในนี่คือไฮไลท์เลยนะคะ ตัว G20 ตัวท็อปดีเซลเนี่ยนะคะเข้าออกได้ด้วย Keyless Go แล้ว Screen Experience นี่คือขั้นเทพค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่ตัวพวงมาลัยจะได้พวงมาลัยหุ้มหนัง M Sport 3 ก้านโลโก้ M แบบหล่อๆนะคะ แล้วตัวหน้าจอมาตรวัดเนี่ยจะไม่ได้เป็นเวอร์ชั่นเข็มๆเหมือนตัว F30 อีกต่อไปนะคะ จะได้เป็นหน้าจอ แบบ Digital Live Cockpit ของ BMW ตัวใหม่ ทั้งหมดที่คุณเห็นเนี่ยเป็นจอ LCD หมดแล้ว จะไม่มีเข็มแบบอนาล็อกอีกต่อไป พร้อมกับฟังก์ชันมากมายของตัวจอ ถ้า 1 จอไม่พอไปที่จอที่ 2 เลย จอที่ 2 อยู่บนอากาศค่ะทุกคน Head Up Display ที่จะบอกข้อมูลความเร็วและ Navigator ในขณะขับรถ มาที่จอที่ 3 กันเลย เป็นจอสัมผัสขนาดใหญ่นะคะ ที่อยู่ตรงกลางเรียกได้ว่า Screen Experience แบบเต็มๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยยังได้ทั้งตัว Ambient Light เพิ่มมากขึ้น และตัวอลูมิเนียม trim ลายใหม่ที่เป็นลาย Mesh Effect หรูมาก คือมีความเป็นอลูมิเนียม มีความ matte พร้อมกับความ glow พร้อมกับเส้นสาย pattern ของลายตารางลายถี่ที่แบบอย่างหรู แล้วทุกคนดู iDrive เวอร์ชันใหม่นะคะ ที่มาคู่กับหัวเกียร์สีดำ High Gloss Black โอ้โห อยากสัมผัสหัวเกียร์นั้นเหลือเกิน มีความสปอร์ต มีความ BMW มาก แล้วพอท้องฟ้าได้มืดครึ้มลงไฮตัว Ambient Light สีส้มของเราก็ได้รับการมองเห็นอย่างชัดเจนมากขึ้น ตัดให้เส้นสายเนี่ยมีความหล่อจริงๆ G20 เนี่ยได้เปลี่ยนหนังเป็น Vernasca ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะได้แบบ feeling อีกแบบหนึ่งของหนังสีน้ำตาล Vernasca ตัวเบาะเข้ากับตัวแผงประตูค่ะ ส่วนด้านหลังกว้างขวางสบายนะคะ อย่างที่บอกไปแล้วว่า G20 เนี่ยเป็นซีรีส์ 3 ที่ใหญ่ที่สุดที่เคยสร้างมานะคะ เพราะฉะนั้นความยาวความกว้างรวมถึงระยะฐานล้อที่เพิ่มขึ้นไปกว่าตัว F30 เนี่ยก็ทำให้แบบชิลฟินมากๆนะคะ แล้วทั้งหมดนี้อยู่ในงบประมาณเพียงแค่ 1.89 ล้านบาท กับเครื่องยนต์ดีเซล 2,000 cc Twin Tower Turbo แบบฟินฟิน แรงบิดอลังอลัง 400 นิวตันเมตร ขับไปไหนไม่ต้องกลัวใคร เร่งแซงปาดซ้ายปาดขวา ฟินฟินอย่างแน่นอนนะคะ โทรหาเราได้เลยที่ 0929245641 หรือ add LINE Official จิ้มลิงก์ด้านล่าง แล้ว สอบถามแอดมินได้เลยค่ะ บอกเลยนะคะ ต้องรีบนะคะ เด็ดๆ แน่นอน เพราะว่าตัว G20 ที่ไมล์น้อยๆเนี่ยหายากมากเลยนะคะทุกคนค่ะ ขอแสดงความยินดีกับเจ้าของใหม่ล่วงหน้าด้วยนะคะ แล้วพบกับการไลฟ์รีวิวรถเข้าใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่น ๆ ได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ และอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ